ที่หอประชุมอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์เจ้าพระคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์เจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร ผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนเจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุตและกรรมการมหาเถรสมาคม เป็นประธานสงฆ์ในพิธีมอบทุนทรัพย์เพื่อสมทบทุนสร้างตึกสงฆ์อาพาธโรงพยาบาลศรีเทพ โดยมีคณะสงฆ์จังหวัดเพชรบูรณ์ นายพิบูลหัตถกิจโกศลผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ นางอังคณาหัตถกิจโกศล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีเทพ หัวหน้าส่วนราชการ พุทธศาสนิกชน ร่วมมอบทุนทรัพย์สร้างตึกสงฆ์อาพาธโรงพยาบาลศรีเทพสำหรับการสร้างตึกสงฆ์อาพาธโรงพยาบาลศรีเทพเกิดจากการที่คณะสงฆ์อำเภอศรีเทพนำโดยท่านพระครูวิสุทธิทิวาที ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอศรีเทพ ร่วมกับโรงพยาบาลศรีเทพและพุทธศาสนิกชนอำเภอศรีเทพ รวมถึงอำเภอต่างๆในเขตจังหวัดเพชรบูรณ์จัดทำโครงการสร้างตึกสงฆ์อาพาธโรงพยาบาลศรีเทพขึ้น โดยรวบรวมทุนทรัพย์เป็นทุนเริ่มต้นจำนวน 4,952,173 บาท 66 สตางค์แต่ยังไม่ได้ดำเนินการก่อสร้างเนื่องจากมีงบประมาณไม่เพียงพอ เพราะต้องใช้งบประมาณก่อสร้างทั้งสิ้นจำนวนกว่า 30 ล้านบาท จึงได้มีการปรับลดแบบขนาดอาคาร ตึกสงฆ์อาพาธจากเดิมเป็นอาคารคอนกรีต 4 ชั้น ลดลงเป็น 2 ชั้น เนื่องจากโรงพยาบาลศรีเทพได้รับการจัดสรรงบประมาณ จากกระทรวงสาธารณสุขประจำปีงบประมาณ 2561 เพื่อสร้างอาคารหอผู้ป่วย 2 ชั้น 1 หลัง จึงทำให้สามารถปรับลดขนาดอาคารตึกสงฆ์อาพาธลงมา เป็นอาคารคอนกรีตขนาด 2 ชั้นทำให้ราคาก่อสร้างลดลงเหลือประมาณ 15 ล้านบาท โดยพิธีมอบทุนทรัพย์เพื่อสมทบทุนสร้างตึกสงฆ์อาพาธโรงพยาบาลศรีเทพในวันนี้ เพื่อให้คณะสงฆ์และพี่น้องพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาได้มีโอกาสร่วมบำเพ็ญทานบารมีสมทบทุนสร้าง เงินที่ได้ในวันนี้จะนำไปก่อสร้างตึกสงฆ์อาพาธโรงพยาบาลศรีเทพและส่วนที่เหลือจะนำไปจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ต่อไป